สวัสดีครับ ผมต้อม Fs trip TV ครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวของนะผมเป็น Power Bank Grip นะครับ 10,000 มิลลิแอมของ Ulanzi นะครับ วันนี้ผมก็ได้สั่งมานะครับ ที่ Shopee นะผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ 3 วันได้นะครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องรีวิวให้ชมกันนะครับ เพื่อเป็นทางเลือกในการตัดสินใจในการซื้อนะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไงตรงปกหรือเปล่า หรือว่าจะมีขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแกะให้ดูนะผม เป็น 10,000 มิลลิแอมก็จะชาร์จประมาณสักโทรศัพท์ 2 เครื่องครับ ถ้าโทรศัพท์ 5,000 มิลลิแอมก็จะใช้ได้ประมาณโทรศัพท์ 2 เครื่องครับ ความยาวนานก็เทียบเอากับโทรศัพท์เราเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยนะครับ ของ Ulanzi นะครับข้างในจะมีอะไรจะตรงปกหรือเปล่านะครับ สั่งมาจาก Shopee การันตีน่าจะตรงปกนะครับ รู้สึกหนักๆอ้าวแกะยังไงนะครับผมก็ไม่เคยแกะเหมือนกันนะครับ งานเข้าแล้วครับเอาติดครับติดของ Ulanzi อ้าวผมก็จะสั่งมาเพื่อใช้ในการทำคลิปท่องเที่ยวทำคลิปโน่นนี่นั่นชาร์จโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับโอ้ยโอ้ได้แล้วครับชิม Power Bank Grip 10,000 มิลลิแอมจะเป็นยังไงโอ้ฟิงโอ้ข้างในมีอะไรครับ ข้างในก็จะมีหนึ่งนะครับ คู่มือนะครับ คู่มือก็จะมีหลากหลายนะครับ โอ้เป็นภาษาจีนด้วย ภาษาอะไรด้วยครับ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนพร้อมนะครับ Ulanzi BG-3 Power Bank Handle นะครับ โอ้ภายในก็จะมี นี่นะครับ ตัว power bank ครับ1นะครับผมแล้วก็ มีสาย USB แถมให้ด้วยครับ โอ้ดีมากเลยครับ แล้วก็มี ขาตั้งครับซึ่งมันสุดยอดมากเลยครับ โอ้โหได้ขาตั้งด้วย ถือว่าคุ้มนะครับ มีขาตั้งด้วยนะครับ เนี่ยขาก็จะ ตั้งประมาณนี้นะครับ ไว้สำหรับตั้งพื้นเรียบ โอ้มันแจ๋วมากเลยครับ มันกางได้ครับผม นี่นะครับ โอ้สุดยอดครับ ถือว่าคุ้มสำหรับงานวัสดุก็ แข็งนะครับ แข็งถือว่า ใช้ได้ครับ สำหรับตัว power bank ก็จะมีน้ำหนักพอสมควรครับ แล้วก็จะมี ด้ามจับ ซึ่งจะนิ่มนะครับด้ามจับตรงนี้แต่ส่วนตรงนี้ก็จะแข็ง แล้วก็จะมีช่องเสียบ USB บริเวณนี้นะครับผม เสียบ USB เพื่อที่จะเชื่อมกับ กล้อง ดูสำหรับดูก็ มีที่ น็อตสกรูสำหรับขานะครับสำหรับ ขาตั้งหรือว่า ขาตั้งกล้องขนาดใหญ่หรือว่าที่เป็นมาตรฐานนะครับสามารถขันได้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ด้านบนก็จะเป็นน็อตขัน สำหรับ ใส่กล้องตัวต่อหรือว่า ตัวจับสำหรับมือถือนะครับ ซึ่งสามารถ ตั้งได้นะครับผม กางได้ก็จะประมาณนี้ครับ นี่นะครับ โอ้แจ๋วมากเลยครับ สุดยอดครับ ถือว่าทำออกมาได้ ดีไซน์ที่สวยงามครับ แล้วก็สาย USB ครับ เป็น Type C นะครับ สาย USB แถมมาให้ด้วย ซึ่งมันสุดยอดมากเลยครับ ขนาดสั้นนะครับ สาย USB รูปลักษณ์กล่องก็โอเคครับถือว่ามาตรฐาน วัสดุแข็งแรงครับ สำหรับผมก็จะนำมาใส่กล้อง GoPro ครับ ซึ่งกล้อง GoPro ก็จะ มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทดลองใส่กล้องให้ดูเลยนะครับ กล้องหรือว่าตัวจับโทรศัพท์มือถือก็ได้ครับ แต่ต้องมีตัวต่อแบบนี้นะครับ สำหรับตัวนี้กล้อง GoPro นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันเลยครับ ว่าเวลาใส่มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะ ลองใส่ให้ดูนะครับ แต่ต้องมีตัวต่อตัวนี้ครับตัวต่อไม่ได้แถมนะครับ กล้องไม่ได้แถมนะครับ สำหรับ power bank ก็จะมีตัวขาตั้งแล้วก็ ที่จับแล้วก็สาย USB เท่านั้นนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมาใส่ให้ดูนะครับสำหรับใส่ GoPro หรือว่า ใส่โทรศัพท์ แต่เราก็ต้องมีตัวต่อนะครับ แล้วก็ต้องขันเข้าไปครับ ขันสกรูเข้าไป ขันเข้าไปให้แน่นครับ นี่นะครับ แล้วก็ เอา power bank ของเรานะครับขันเข้าไปอีกทีนึง ก็จะแน่นสนิทกันพอดีนะครับ ซึ่งก็จะมีน้ำหนักพอสมควรนะครับสำหรับ 10,000 มิลลิแอมก็หนักพอสมควรนะครับ สวยงามครับ ติดกล้อง GoPro หรือว่า ใช้กับโทรศัพท์ สามารถใช้งานได้ดีครับ แล้วก็ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจซื้อ ของ ทุกคนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้อม Fs trip TV ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ